สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่ง BNK48 ค่ะ เคยค่ะ เพราะเคยแบบว่าก่อนที่จะมาฟอกสีฟันอ่านรีวิวมาบ้างว่าแบบบางคนก็แบบเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อยากฟอกฟันขาวเพราะว่าก็ไม่ได้ฟอกสีฟันมานานมากๆแล้วค่ะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจในการทำงานด้วยค่ะ เวลาแบบร้องเต้นหรือว่าอยู่บนเวที แล้วก็เวลาแบบทำงานถ่าย MV อย่างมีบาง MV ก็ต้องแบบ close up ที่ปากอะไรเงี้ย ก็เป็นการแบบเพิ่มความมั่นใจในรอยยิ้มในการทำงานค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆแนะนำมาเพื่อนๆหลายๆคนก็คือมาทำที่คลินิกนี้แล้วก็แนะนำมาว่าที่คลินิกนี้แบบบริการดีมากเลยค่ะ เพราะว่าได้คุยกับพี่ที่เป็นผู้จัดการค่ะแล้วก็แนะนำว่าการฟอกฟันขาวแบบนี้จะทำให้การเสียวฟันลดน้อยลงจากการฟอกฟันที่เราเคยฟอกมาค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้พอใจมากเลยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าฟันขาวขึ้นมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับรอยยิ้มที่จะมอบให้แฟนคลับทุกคนค่ะ อ๋อคุณหมอบริการดีมากเลยค่ะ ให้คำแนะนำดีแล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลย หรือแบบเวลาเรานอนทำฟันอยู่เงี้ยคุณหมอก็จะสังเกตเอ๊ะเราเมื่อยหรือเปล่าแบบเอาหมอนไหมเอาผ้าห่มไหมอย่างเงี้ยค่ะก็บริการดีมากๆเลยค่ะ ฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะ ที่ใครที่แบบกำลังจะแบบลังเลว่าจะมาฟอกดีไหมหรือไม่ฟอกดีไหมก็อยากแนะนำทุกคนว่ามาฟอกเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องรอยยิ้มของเราก็เป็นเรื่องที่เราแบบต้องยิ้มทุกวันใช่ไหมคะถ้าเรามีความมั่นใจในการทำงานทุกๆอย่างก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นถ้าเรามีรอยยิ้มที่มั่นใจค่ะ แล้วก็ไม่เสียวฟันอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ